ภาระของกันและกัน คือพระวจนะที่จะมาถึงเราในเช้าวันนี้ ซึ่งจะปรากฏในพระธรรม กาลาเทียบทที่ 6 ตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 10 มีความว่า ดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย แม้จับผู้ใดที่ละเมิดประการใดได้ ท่านซึ่งอยู่ฝ่ายพระวิญญาณ จงช่วยผู้นั้นด้วยใจถ่อมสุภาพให้เขากลับตั้งตัวใหม่ โดยคิดถึงตัวเองเกรงว่าท่านจะถูกชักจูงให้หลงไปด้วย จงช่วยรับภาระของกันและกัน ท่านจึงจะได้ปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระ christ เพราะว่าถ้าผู้ใดถือว่าตัวเป็นคนสำคัญ ทั้งๆที่เขาไม่สำคัญอะไรเลย ผู้นั้นก็หลอกตัวเอง ทุกคนจงสำรวจการกระทำของตนเอง จึงจะได้มีอะไรอะไรที่จะอวดได้ในตัวไม่ใช่เปรียบกับผู้อื่น เพราะว่าทุกคนที่ต้องรับภาระของตัวเอง ส่วนผู้ที่รับคำสอน จงแบ่งสิ่งที่ดีทุกอย่างให้แก่ผู้ที่สอนตนเถิด อย่าหลงเลย ท่านจะหลอกลวงพระเจ้าไม่ได้ เพราะว่าผู้ใดที่หว่าน อะไรลง ก็จะได้เกี่ยว เก็บสิ่งนั้น ผู้ที่หว่านในย่านเนื้อหนังของตนเอง ก็จะเกี่ยวเก็บความเปื่อยเน่า จากเนื้อหนังนั้น แต่ผู้ที่หว่านในย่านพระวิญญาณ ก็จะเกี่ยวเก็บชีวิตนิรันดร์จากพระวิญญาณนั้น อย่าให้เราเมื่อยล้าในการกระทำดี เพราะว่าถ้าเรา ไม่ท้อใจแล้วเราก็จะเกี่ยวเก็บ ในเวลาอันสมควร เหตุฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาส ให้เราทำดีต่อคนทั้งปวง และเฉพาะอย่างยิ่งต่อครอบครัวที่มีความเชื่อ
วจนะขอบคุณพระเจ้านะคะในโอกาสนี้ที่จะได้มีโอกาสแบ่งปันพระวจนะคำของพระเจ้าโดยเฉพาะในเดือนนี้ที่ท่านอาจารย์ศึกษาได้บอกไปแล้วว่าเป็นเดือนที่เราระลึกถึงหรือว่าเป็นเดือนที่เราได้มีโอกาสสำรวจตัวเองจริงๆแล้ววันนี้เป็นอาทิตย์สุดท้ายของเดือนมิถุนานั่นหมายความว่าที่ผ่านมานี้6เดือนคือครึ่งปีเรามาอยู่ที่อาทิตย์สุดท้ายของ ครึ่งปีนะคะแล้วเราต้องมองต่อไปอีก6เดือนข้างหน้าว่าชีวิตของเราจะเป็นอย่างไรจริงๆแล้วในชีวิตของเราแต่ละคนนะคะเราไม่ได้อยู่ด้วยตัวลำพังของเราคนเดียวเราอยู่เป็นชุมชนโดยเฉพาะชุมชนไม่ว่าจะเป็นชุมชนที่เราอาศัยอยู่ที่บ้านหรือชุมชนของคริสตจักรที่เรามานมัสการพระเจ้าทุกสัปดาห์จึงอยากเมื่อเราได้มีโอกาสสำรวจตัวเองแล้ววันนี้ก็มีโอกาสที่เราจะได้สำรวจตัวเองและสำรวจชุมชนของเราซึ่งเราเป็นสมาชิกอยู่ ทุกวันนี้เรามีปัจจัยในชีวิตของเราซึ่งเรียกว่าปัจจัยที่5คือเรารู้ว่ามันเดี๋ยวนี้มันมีปัจจัย4ใช่ไหมคะที่เราใช้เราจำเป็นที่จะต้องมีในการดำเนินชีวิตแต่ปัจจุบันนี้นี่มันมีปัจจัยที่5แล้วก็คิดว่าทุกท่านเนี่ยก็คงจะเดาได้ว่าปัจจัยที่5ในชีวิตของเราทุกวันนี้เนี่ยคืออะไร นั่นก็คือ โทรศัพท์มือถือเห็นไหมคะเราพูดเป็นเสียงเดียวกันได้เลยค่ะ มันคือโทรศัพท์มือถือค่ะวันก่อนได้มีสมาชิกท่านหนึ่งเขาว่า ในตอนนี้ลืมอะไรก็ลืมได้แต่ถ้าลืมมือถือเนี่ยจะต้องกลับบ้าน ไปเอามา มันกลายเป็นปัจจัยที่5ในชีวิตของเราที่เรา ดำรงชีวิตอยู่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนหรือไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตอุปกรณ์เหล่านี้ก็มีอิทธิพลอย่างมาก ในชีวิตของเรา นิตยสาร Times เมื่อประมาณ3ปีที่แล้วนะคะได้มีโอกาสเขียนรายงานพิเศษเกี่ยวกับ The Me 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 Generation ซึ่งเขาเขียนบอกว่าเด็กใน Gen Y เนี่ยจะติดสมาร์ทโฟนนะคะอย่างงอมแงมเขาว่ารายงานชนิดนี้เนี่ยบอกว่า Time เนี่ยเอาบทวิจัยนะคะเอางานวิจัยทางสังคมของสถาบันสุขภาพของแห่งชาติของอเมริกาพบว่าเด็กรุ่นใหม่ในอเมริกากว่า 80 ล้านคนที่เกิดระหว่างทศวรรษที่ 1980 ถึงทศวรรษ 2000 หรืออายุ 20 กว่าปีขึ้นไปนะคะจากเขาบอกว่าจะมีบุคลิกภาพที่หลงตัวเอง เป็นอย่างมากหมกมุ่นเรื่องของตัวเองแสดงความเป็นตัวตนของตัวเองในสื่อต่างๆอย่างเปิดเผย รายงานฉบับนี้เนี่ยเขาก็สำรวจโดย Connecting World Technology ของ Cisco นะคะบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ของอเมริกา เขาบอกว่าคนในยุคนี้เนี่ยสมาร์ทโฟนมีความสำคัญต่อชีวิตของเขามากตั้งแต่เช้าจนถึงกลางคืนแต่ละวันจะใช้เวลาอยู่กับเครื่องมือสื่อสารเป็นอย่างมากเขาบอกว่าประมาณโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยทุกๆ10นาทีเราจะเอาโทรศัพท์ขึ้นมาดู จริงๆแล้วถ้าเราดูกับตัวเองนี่อาจจะน้อยกว่าทุกๆ10นาทีด้วยซ้ำสำหรับคนบางคน ในความเป็นจริงแล้วหากเราได้มีโอกาสสำรวจในสังคมออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น มีโอกาสได้เข้าไปนะคะดูในสังคมออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter Line Snapchat เดี๋ยวนี้จะมี Facebook Live ใช่ไหมคะหรืออื่นๆอีกมากมายที่มันกำลังจะเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้เนี่ยเข้ามามีอิทธิพลอย่างมากในชีวิตของเราอันที่จริงแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะคน Gen Y แต่จริงๆแล้วมันอยู่ในชีวิตของเราเกือบทุกคน หลายคนบอกว่าเดี๋ยวนี้เราสื่อสารกันน้อยลงจริงๆแล้วเราไม่ได้สื่อสารกันน้อยลงเราสื่อสารกันมากเราสื่อสารกันมากทีเดียวแต่เป็นการสื่อสารแบบไม่ต้องเผชิญหน้า เป็นการสื่อสารแบบแสดงความคิดเห็นผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะโดยที่เราไม่จำเป็นต้องแสดงความรับผิดชอบใดๆจริงๆเราพูดกันมากขึ้น แต่ เราพูดกันโดยที่ไม่ต้องเห็นหน้า ไม่ต้องรู้จัก ไม่ต้องมีปฏิสัมพันธ์ทางสีหน้าหรือแววตา จริงๆแล้วข้าพเจ้าไม่ได้ แอนตี้สิ่งเหล่านี้ก็ใช้สิ่งเหล่านี้อยู่ด้วยเหมือนกัน แต่ประเด็นคือว่าเทรนด์ในสังคมปัจจุบันเนี่ยมันส่งเสริมความเป็นตัวตนของคนคนหนึ่งมากขึ้น แต่มันขาดมิติของความเป็นชุมชน ขาดการปฏิสัมพันธ์แบบสัมผัสได้เราพูดคุยกันทางโทรศัพท์หรือเราพูดคุยในโทรศัพท์หรือบางทีเราไลฟ์ใช่ไหมคะ เราคุยกับโทรศัพท์ของเราเอง โดยที่เราอาจจะละเลยคนที่นั่งอยู่ข้างๆหรือบางทีเรานั่งอยู่ด้วยกันนะคะต่างคนต่างคุยกับอีกคนหนึ่งที่อยู่ไหนก็ไม่รู้อะค่ะ แต่เราไม่ได้คุยกับคนที่อยู่ข้างๆเรา โลกมันหมุนไปข้างหน้าแล้วมันหมุนไปอย่างรวดเร็ว มันเร็วจนไม่มีเวลาที่เราจะทำความรู้จักกับตัวเองจริงๆและเราไม่มีโอกาสที่จะได้ทำความรู้จักกับคนอื่นในเชิงลึกด้วยซ้ำชุมชนของเราในอนาคตจะเป็นยังไง อย่างปัจจุบันนี้เนี่ยร้านหนังสือหลายแห่งในอเมริการ้านขายหนังสือนะคะก็ต้องปิดตัวลงไปเพราะว่าคนหันมาอ่านอีบุ๊ก หรือว่าคนหันมาซื้อหนังสือผ่านทางวิธีออนไลน์ นิตยสารทั้งแฟชั่นท่องเที่ยวหรืออะไรอีกหลายๆเล่มก็ปิดตัวลงไปหลาย เพราะว่าอะไรทุกคนค้นหาข้อมูลผ่านทางอินเทอร์เน็ตเรานั่งอยู่กับที่ข้อมูลมันก็มาอยู่ในมือเรา และถ้าเกิดวันหนึ่ง christian เราคิดว่า เราอยู่บ้านก็ได้ เรานมัสการพระเจ้าแบบระบบออนไลน์ก็ได้ ไม่ต้องแต่งตัวไม่ต้องเดินทางอยู่ที่ไหนก็ได้แล้วอาจารย์ก็เทศแบบไลฟ์อะค่ะ อาจารย์ก็จะเทศอยู่ที่ไหนก็ได้ ทุกคนก็อยู่ที่ไหนก็ได้ ถ้าเราลองจินตนาการดู แล้วอนาคตข้างหน้ามันกลายเป็นสิ่งท้าทายใหญ่ของคริสตจักร เพราะทุกคนอยู่ที่ไหนก็ได้และทุกคนก็สื่อสารติดต่อกันผ่านทางวิธีออนไลน์ แม้ว่าเทคโนโลยีเหล่านี้จะมีประโยชน์อยู่บ้าง แต่เราไม่อาจจะสร้างชุมชน ที่เข้มแข็งฝ่ายจิตวิญญาณด้วยวิธีเช่นนี้ได้ เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์แบบผิวเผินเกินไป เป็นปฏิสัมพันธ์ที่ คือการมีปฏิสัมพันธ์ที่มีประสิทธิภาพและมั่นคงมันเกิดจากการที่เราได้มีโอกาสใช้เวลาอยู่ด้วยกันการได้ทำบางสิ่งบางอย่างร่วมกันการรู้จักกันในเชิงที่ลึกซึ้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเติบโตและการรู้จักกันฝ่ายจิตวิญญาณ กาลาเทียบทที่5ข้อที่26ถึงข้อที่25ถึง26บอกว่าถ้าเรามีชีวิตอยู่โดยพระวิญญาณก็จงดำรงชีวิตตามพระวิญญาณด้วย อย่าถือตัวอย่ายั่วโทสะกันอย่าอิจฉาริษยากัน ในพระวจนะคำของพระเจ้าส่งเสริมให้เราดำเนินชีวิตโดยพระวิญญาณของพระเจ้าและให้พระวิญญาณของพระเจ้าเนี่ยขับเคลื่อนชีวิตของเรา ฉะนั้นวัตถุประสงค์ของการให้พระวิญญาณดำรงชีวิต มันก็คือไม่ใช่ดำรงชีวิตเพื่อให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นหรือเลิศขึ้น แต่มันดำรงชีวิตอยู่โดยการที่เราต้องอยู่ด้วยกันและถ้าต่างคนต่างมีพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ในชีวิต เราก็จะมีอิทธิพลในเชิงบวกต่อสังคมที่เราอาศัยอยู่ กาลาเทียบทที่5ตอนปลายตักเตือนว่าเราอย่าถือตัวอย่ายั่วโทสะอย่าอิจฉาริษยาและมันส่งต่อในกาลาเทียบทที่6อาจารย์เปาโลเน้นภาวะของชุมชนเรื่องของการรับภาระซึ่งกันและกัน การสร้างชุมชนที่แข็งแรงฝ่ายจิตวิญญาณเรามีดัชนีในการวัดความแข็งแรงฝ่ายจิตวิญญาณในชุมชนของเรา ดัชนีแรกคือชุมชนแห่งการให้โอกาส กาลาเทียบทที่6ข้อที่1ดูก่อนพี่น้องทั้งหลายแม้จับผู้ใดที่ละเมิดประการใดได้ท่านซึ่งอยู่ฝ่ายพระวิญญาณ จงช่วยผู้นั้นด้วยใจอ่อนสุภาพให้เขากลับตั้งตัวใหม่โดยคิดถึงตัวเองเกรงว่าท่านจะถูกชักจูงให้หลงไปด้วย ในพระวจนะคำของพระเจ้า ไม่เคยซ่อนความผิดพลาดของคนสำคัญสำคัญที่เรารู้จักในพระคัมภีร์ ไม่ว่าจะเป็นอับราฮัมก็เคยโกหก ว่านางซารายเป็นน้องสาวเพื่อตัวเองจะได้ปลอดภัยโดยที่ไม่ได้คิดว่าซารายจะปลอดภัยหรือเปล่า และถ้าเกิดคนในชุมชนนั้นทำผิดต่อซาราย มันเป็นความผิดของชุมชนด้วย ยาโคบขโมยสิทธิบุตรหัวปีของเอซาว สุดท้ายก็ต้องหนีตายและเกิดความขัดแย้งในครอบครัว ดาวิดล่วงประเวณีนางบัตเชบา วางแผนฆ่าสามีของนางและนำนางบัตเชบามาเป็นภรรยาของตน โซโลมอนใช้สติปัญญาที่พระเจ้าให้สร้างความมั่นคงให้กับตนเองและนำหญิงต่างชาติมาเป็นภรรยานำรูปเคารพต่างชาติเข้ามาในชุมชนของคนอิสราเอล นี่เป็นเพียงตัวอย่างบางตอนของบางคนเท่านั้น บุคคลต่างๆเหล่านี้เคยกระทำผิดในสายตาของพระเจ้า และความผิดของเขานั้นเป็นความผิดที่ยิ่งใหญ่ แต่พระเจ้าให้โอกาสเขา และยกชูชีวิตเขาด้วย อับราฮัมแม้ว่าจะเคยทำผิด แต่พระเจ้านับว่าความเชื่อของท่านเป็นความชอบธรรมและท่านก็ได้ชื่อว่าเป็นบิดา ของความเชื่อ ยาโคบแม้ว่าจะได้สิทธิบุตรหัวปีมาอย่างไม่ชอบธรรม แต่สุดท้ายพระเจ้านำความคืนดีกลับมาสู่ยาโคบและเอสาวและยาโคบเองก็ได้รับการเปลี่ยนชื่อว่าเป็นอิสราเอลเป็นคนที่ได้รับพรของพระเจ้า ดาวิดแม้ว่าจะล่วงประเวณีและฆ่าสามีของนางบัตเชบา แต่เมื่อผู้เผยพระวจนะแจ้งความผิด ดาวิดล้มตัวลงและขอการอภัยจากพระเจ้า และดาวิดก็กลายเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่และเป็นคนหนึ่งที่พระเจ้าพอพระทัยในชีวิตของท่าน ซาโลมอน แม้ว่าจะใช้สติปัญญาที่พระเจ้าประทานให้อย่างไม่เหมาะสมนำความเสียหายที่ยิ่งใหญ่มาสู่อิสราเอลในเวลาต่อมา แต่ในที่สุดแล้วเมื่อท่านกลับใจ ชีวิตของซาโลมอนเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่สำหรับชุมชนในยุคหลัง เขียนพระวจนะคำของพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นสุภาษิตหรือพระธรรมปัญญาจารย์เพื่อจะให้ข้อคิดในการดำรงชีวิตก่อคนรุ่นหลัง เราทุกคนต่างทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า เราทุกคนจึงไม่มีใครที่มีชีวิตที่ปราศจากความบาปหรือไม่มีคนใดที่ไม่เคยกระทำผิด ไม่เคยทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องและเหมาะสม ฉะนั้นแล้วเมื่อเราพบผู้ใด หรือมันเกิดความผิดพลาดประการใด ของคนในชุมชนเรามีหน้าที่ในการตักเตือนหนุนใจให้เขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ ให้ถูกต้องและเหมาะสม กาลาเทียบทที่6ข้อที่1อาจารย์เปาโลเน้นโดยใช้คำว่าให้เราตัดสินคนเหล่านั้นโดยคิดถึงตัวเอง ไม่มีใครไม่เคยทำผิดเวลาที่เราทำผิด ถ้าเรานึกถึงตัวเราเอง ขอทรงโปรด ยกบาปผิดของข้าพระองค์ เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น นี่คือคำอธิษฐานที่พระเยซูคริสต์ทรงสอนเรา เมื่อเรานึกถึงตัวเรา เราจะรู้ว่าเมื่อเราทำผิดเราอยากได้รับโอกาสเราอยากเริ่มต้นใหม่ ชุมชนที่มีชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณที่เข้มแข็ง จะตั้งอยู่บนพื้นฐานแห่งความรักและการรู้จักให้อภัย เพราะว่าความผิดของคนหนึ่งมักจะสะท้อนความแข็งแรงของชุมชนว่าชุมชนนั้นๆจะตั้งรับต่อความผิดอย่างไร ดัชนีที่สองคือชุมชนแห่งการถ่อมสุภาพ เพราะว่าถ้าผู้ใดถือว่าตัวเป็นคนสำคัญทั้งๆที่เขาไม่สำคัญอะไรเลยผู้นั้นก็หลอกตัวเอง ทุกคนจงสำรวจการกระทำของตนเองจึงจะมีอะไรอะไรที่จะอวดได้ไม่ใช่เปรียบเทียบกับคนอื่น พระเยซูคริสต์ทรงบังเกิด เป็นมนุษย์ เพื่อที่จะมีชีวิตอยู่ท่ามกลางเรา เป็นแบบอย่างของมนุษย์ที่พระเจ้าทรงปรารถนา เมื่อพระเยซูคริสต์ทรงเริ่มต้นภารกิจของพระองค์พระองค์ทรงคลี่หนังสือม้วนพระธรรมอิสยาห์และกล่าวว่า พระวิญญาณแห่งพระเป็นเจ้าทรงอยู่เหนือข้าพเจ้าเพราะว่าพระองค์ได้ทรงเจิมตั้งข้าพเจ้าไว้เพื่อนำข่าวดีมายังคนยากจนพระองค์ทรงใช้ข้าพเจ้าให้ร้องประกาศอิสรภาพแก่บรรดาเชลย ให้ประกาศแก่คนตาบอดว่าจะได้เห็นอีกให้ปล่อยผู้ที่ถูกบีบบังคับให้เป็นอิสระ และได้ประกาศปีแห่งความโปรดปรานของพระเป็นเจ้า แล้วพระองค์ทรงม้วนหนังสือส่งคืนให้แก่เจ้าหน้าที่และทรงนั่งลงตาของคนทั้งปวงในธรรมศาลาเพ่งดูที่พระองค์และพระองค์จึงเริ่มตรัสแก่เขาว่า คัมภีร์ตอนนี้ที่ท่านได้ยินกับหูของท่านได้สำเร็จแล้วในวันนี้ ตลอดระยะเวลาที่พระเยซูคริสต์ทรง ดำรงชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์ พระองค์ทรงทำให้คำของผู้เผยพระวจนะเป็นจริง เพราะชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอยู่กับคนยากจน อยู่กับคนเจ็บป่วยอยู่กับคนบาปคนเก็บภาษี หญิงโสเภณี และคนเหล่านี้เมื่อได้มีประสบการณ์กับความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้ากับความเมตตาที่พระเยซูคริสต์มีให้กับเขาการรักษาโรคการแตะต้องการที่พระเยซูคริสต์ได้แตะต้องชีวิตเขาเขาเหล่านั้นต่างเป็นสาวกของพระองค์ บุคคลเหล่านี้พระเยซูคริสต์ใช้เวลาทั้งหมดของพระองค์กับเขาเพราะพระองค์ทรงเห็นว่าเขาคือคนสำคัญ นี่เป็นแบบอย่างแห่งการถ่อมสุภาพ และเราควรจะต้องสวมความถ่อมสุภาพแบบพระเยซูคริสต์ในชีวิตของเราเสมอ ชุมชนฝ่ายวิญญาณของพระเจ้าจะมองเห็นคุณค่าของคนเหนือฐานะอาชีพและสถานะทางสังคม ถ้าผู้ใดถือว่าตัวสำคัญทั้งนั้นที่เขาไม่ได้สำคัญอะไรเลย เพราะในสายพระเนตรของพระเจ้าไม่มีใครสำคัญกว่าใคร เพราะเราทุกคนต่างมีความสำคัญที่เท่าเทียมกันในสายพระเนตรของพระเจ้า เราทุกคนต่างเป็นอวัยวะของพระกายของพระเยซูคริสต์และทุกอวัยวะนั้นมีหน้าที่และมีความสำคัญในการสร้างพระกายขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า บางคนอาจจะเป็นแค่คนกวาดพื้น บางคนอาจจะเป็นผู้นำ บางคนเป็นคนที่บริการให้การอำนวยความสะดวกแก่คนอื่น หรือบางคนอาจจะเป็นครูสอน ทุกคนจงสำรวจการกระทำของตนเอง จึงจะมีอะไรอะไรที่อวดได้ ไม่ใช่เปรียบเทียบกับคนอื่น เราทุกคนจำเป็นต้องสำรวจชีวิตของเราเอง หน้าที่ของเราที่พระเจ้าให้ และมีหน้าที่ในการที่จะให้เกียรติซึ่งกันและกัน เราก็จะอยู่ร่วมกันด้วยท่าทีแห่งความรัก การถ่อมใจ หากเราสามารถสร้างบรรยากาศแบบนี้ในชุมชนของพระเจ้าได้ เราก็จะสำแดงความรักของพระเจ้าในทุกที่ที่เราอาศัยอยู่ ดัชนีที่3คือชุมชนแห่งการทำดีต่อกัน ข้าพเจ้ามีคลิปวิดีโอหนึ่งอยากจะให้ทุกท่านได้มีโอกาสดู เป็นเรื่องของ คน ไร้บ้าน แต่มันมีชีวิตที่เราสามารถที่จะเปรียบเทียบ และอยากจะให้เราเปรียบเทียบและลองดูว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น แล้วแต่ละคนมีการตอบสนองต่อสิ่งเหล่านั้นอย่างไร เชิญค่ะ
How you doing, man? Is it okay if you could spare that slice for me, please?
Nah, man, I work for this, bro. White trash dude got more money than me, man. Get out of here.
Really? Hi, how you doing, man?
What's up?
Can I please have a slice? I'm very hungry.
I'm sorry, buddy. I can't. Not today.
All right, sorry for asking. Enjoy your slice, huh? Hello, excuse me. Can I have a extra slice? I'm hungry.
No. Fuck out of here. Fuck out of here. I'm hungry too. Fuck out of here. You got True Religions on and Nike? Fuck out of here. Get a fucking job.
Sorry for asking. What's going on, buddy? How you doing? We ate a lot of, slices. You want the rest? All right, here you go, man. All right, take care, buddy.
Hello, how you doing? I'm really hungry. It's hard out there, man. You have an extra slice in there? Yeah, you sure? You wouldn't mind? Appreciate it, man. It's so hard out there. Yeah. Yeah. I know how you feel, man. It sucks. I really thank you. Thank you so much. Well, I'm gonna get going. Thank you once again. I appreciate it so much. I want to being so generous to me. I want to give you a nice little tip, man. Thank you. God bless you, all right?
สิ่งที่เราได้รับในชีวิต ทำให้เรามีชีวิตอยู่ สิ่งที่เราให้กับคน มันอาจจะสร้างชีวิตของคน อย่าดูถูกใคร แต่ต้องช่วยทำให้เขาแข็งแรงขึ้น กาลาเทียบทที่6ข้อที่9ถึงข้อที่10อย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดี เพราะถ้าเราไม่ท้อใจแล้ว เราก็จะเกี่ยวเก็บในเวลาอันสมควร เหตุฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาสให้เราทำดีต่อคนทั้งปวง และเฉพาะอย่างยิ่งต่อครอบครัวที่มีความเชื่อ คนที่เขาเป็น คนที่ทำคลิปวิดีโอนี้ เขาได้มีโอกาสถาม ไปสอบถามถึง3ครั้งต่อคนธรรมดาเหมือนเราที่กำลังทานพิซซ่าอยู่ แต่ไม่มีใครสักคนหนึ่งเลยที่พร้อมจะแบ่งพิซซ่าให้ ในขณะที่ เขาได้ลองเอาพิซซ่าให้กับคนที่เป็น คนไร้บ้าน คนเหล่านี้เขาไม่ได้มีเงิน ไม่ได้มีอาหารพิซซ่ากล่องนั้นเนี่ยอาจจะทำให้เขาอยู่ได้หลายวัน เขาไม่มีความจำเป็นต้องแบ่งก็ได้ แต่เมื่อเขาได้รับ เขาก็พร้อมที่จะแบ่งให้ ความรักของพระเจ้า พระคุณที่พระเจ้าให้ในชีวิตของเรา เป็นของขวัญ ไม่ใช่เป็นค่าตอบแทน เมื่อพระเจ้าให้ความรักความเมตตากับเรา โดยที่ไม่ได้คิดมูลค่า เราก็ควรส่งต่อความรักและความเมตตาของพระเจ้าโดยที่ไม่คิดมูลค่าเช่นกัน การทำดีต่อกันและกันมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีไม่จำเป็นต้องแพงด้วยมูลค่าแต่มันจำเป็นต้องแพง ด้วยคุณค่าและความจริงใจ สังคมทุกวันนี้เต็มไปด้วยความเกลียดชังอยู่แล้ว พระวจนะของพระเจ้าหนุนใจให้เราไม่ท้อใจ ในการที่จะทำดีต่อกันและกัน ให้แม้ว่าเราจะไม่ได้อะไรตอบแทน หากเราสังเกตเวลาที่เราได้มีโอกาสไปเยี่ยมเยียนคนที่เจ็บป่วยหรือบริจาคสิ่งของให้แก่คนที่เขาด้อยโอกาสคนที่เขาขาดแคลนหรือคนที่เขาขัดสน ใจเราจะพองโต เพราะว่าเรารู้อยู่แล้ว ว่าเราจะไม่ได้รับอะไรตอบแทน ฉันให้เราทำดีต่อกันและกันโดยที่เราไม่ต้องหวัง ว่าเราจะได้อะไรตอบแทนเพราะการทำดีต่อกันและกันเป็นการสร้างชุมชน ที่เข้มแข็ง และเป็นการสร้างชุมชนที่เข้มแข็งฝ่ายจิตวิญญาณด้วย ดัชนีทั้ง3ประการเป็นตัววัดความเข้มแข็ง ของชุมชนฝ่ายจิตวิญญาณ และสิ่งเหล่านี้เองจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าหาก ไม่เริ่มต้นที่ตัวเราก่อน ในความเป็นจริงแล้วดัชนีทั้ง3อย่างให้เราได้นำกลับมาแล้ววิเคราะห์ในชีวิตของเราเอง เราเรียนรู้ที่จะให้อภัยคนอื่นได้หรือไม่ ให้โอกาสคนอื่นได้หรือไม่มีชีวิตที่ถ่อมใจ และเรามีความปรารถนาอยากที่จะทำสิ่งที่ดีต่อกันหรือไม่ เพราะเราทุกคนเป็นเหมือนต้นไม้หนึ่งต้น ถ้าจิตวิญญาณของเราเข้มแข็งเหมือนราก ที่หยั่งลึกลง แต่ต้นไม้หนึ่งต้น อาจจะไม่สามารถต้านทาน แรง เชี่ยวกราดของน้ำ ได้ แต่ถ้าต้นไม้ ทุกๆต้นในป่า แข็งแรงและหยั่งรากลึก น้ำที่เชี่ยวกราด มันก็อาจจะสามารถต้นไม้ทุกต้นที่แข็งแรงจะช่วยลดแรงเสียดทานของน้ำที่เชี่ยวกราดได้ ทำให้เกิดความเสียหายน้อยลง การรู้จักตัวเองในเชิงลึก มีประโยชน์ และการส่งเสริมซึ่งกันและกันให้รู้จักตัวเองและหยั่งรากลึก ในองค์พระผู้เป็นเจ้าก็จะมีความแข็งแรงของชุมชน หากเรารู้จักสำรวจและมองผ่านชีวิตของตัวเองมองผ่านภาพที่เราสร้าง เข้าไปสู่ตัวตนที่อยู่หลังฉาก มองลึกเข้าไปสู่จิตวิญญาณของเราเองเพราะนี่คือแก่น นี่คือหลัก ในการดำรงชีวิตและเป็นการสร้างชุมชนที่เข้มแข็งและมีคุณภาพ ดังนั้นภารกิจในการสร้างชุมชน ที่เข้มแข็ง มันจึงเป็นภารกิจของเราทุกคน ความเข้มแข็งและความอ่อนแอของพี่น้องในชีวิต christian ของเรานั้น ก็เป็นหน้าที่ของเราด้วย และไม่ได้เป็นภาระของพระเจ้าอย่างเดียวที่จะต้องทำงานในชีวิตของเราแต่เป็นภาระของกันและกันที่เราจะส่งเสริมซึ่งกันและกันให้เติบโตขึ้นและหยั่งรากลึกลงในพระเจ้า christian เข้มแข็งหนึ่งคน ก็ดีแต่ถ้า christian ทุกคนเข้มแข็งและเติบโตขึ้นในพระเจ้า เราจะสร้างชุมชนเราจะเปลี่ยนชุมชนและเราจะเปลี่ยนสังคมและสังคมนี้ก็จะเป็นสังคมที่น่าอยู่มากยิ่งขึ้น ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ